การที่เราทำเต็มที่ที่สุดการที่เราใกล้ชิดสัมผัส หรือให้ความอบอุ่นเขามากที่สุดผมว่า มันทำให้ทั้งสองฝั่งมีความสุขฮะทำให้เขาได้อย่างเต็มที่ผมก็อยากทำแล้วก็สักครั้งหนึ่งในชีวิตของผมผมก็มีความสุขที่ได้ทำแบบนี้
เรื่องกับการที่เรา service แฟนๆดีมากกับการที่เราไปเล่นคอนเสิร์ตงานตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยเราแบบว่าลงไปหาแฟนๆถึงข้างล่างเลยเรารู้สึกไงบ้างกับการที่แบบเป็นคนแบบเข้าถึงง่ายกับแฟนๆใช้คำนี้
คืองานต้องบอกว่างานที่ช่องวัน31จัดครับเราจะไปจัดต่างจังหวัดซะส่วนมากแล้วก็คือส่วนมากงานของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่กรุงเทพนานๆทีเราจะได้ไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยฮะแล้วผมรู้สึกว่าการที่เราได้ไปสักครั้งหนึ่งเนี่ยบางจังหวัดเราเคยไปออกอีเวนต์บางจังหวัดเราไม่เคยไป ผมว่าการที่เราได้ไปเจอพวกเขาทุกคนนะครับ เขามานั่งรอดูเราตั้งแต่เช้านะครับบางครั้งเราไปบ่ายหรือบางคนนะครับนั่งเครื่องมาจากต่างจังหวัดบางคนนั่งรถเมล์มา ผมว่าการที่เราแบบ เสียเวลาสักนิดนึงหรือการที่เราทำมันอย่างเต็มที่เพื่อให้เขา ได้สัมผัสเราอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าเขามานั่งรอดูเรา ผมว่ามันเป็นสิ่งที่มันมีคุณค่าสำหรับผมด้วยแล้วผมมีอะไรที่เราทำให้เขาได้อย่างเต็มที่ผมก็อยากทำผมเชื่อว่า สักครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรเงี้ยเขาก็มีความสุขที่เขาได้ทำแบบนี้แล้วก็สักครั้งหนึ่งในชีวิตของผมผมก็มีความสุขที่ได้ทำแบบนี้
มันทำให้เหมือนเราเป็นภาพจำเพราะว่าเขาเห็นอุ้ยตงตงมาแล้วจะต้องแบบเป็นคนที่แบบเข้าถึงง่ายแบบว่า service แฟนๆดีมากอะไรอย่างงี้
ก็ไม่รู้ด้วยใจผมคิดว่าผมอยากไปในจุดที่ผมเต็มที่ที่สุด ผมได้ใกล้ชิดเขามากที่สุดอะไรเงี้ย ถ้าผมไม่มีพวกเขาก็ไม่มีผมในวันนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมว่าหนึ่งคนดูทีวีเขาดูได้เขารู้จักเราเขาดูทีวีเรา เขาดูทีวีเขาเห็นเราอะไรเงี้ยเขารู้จักเราได้จากโซเชียล แต่เขาไม่สามารถที่จะมาเจอเราได้ในกรุงเทพเพราะเขาก็อาจจะไม่ได้ว่างแล้วมันก็ระยะทางด้วยไกลด้วยเพราะฉะนั้นการที่เราไปถึงนั่นแล้วฮะผมว่าการที่เราทำเต็มที่ที่สุดการที่เราใกล้ชิดสัมผัส หรือให้ความอบอุ่นเขามากที่สุดผมว่า มันทำให้ทั้งสองฝั่งมีความสุขฮะผมว่ามันก็คือสิ่งที่ผมอยากทำ
ความรู้สึกเราที่เรามอบให้เขากับเขาที่แบบความรู้สึกที่เรารับรู้ได้ที่เขาส่งให้เรามันเป็นยังไงบ้างมัน fulfill แค่ไหน
มัน fulfill มากคือสิ่งที่เราเห็นนะฮะเราเห็นแค่รอยยิ้มเขาเงี้ยบางคนร้องไห้ก็มีนะ หรือบางคนได้แบบเข้ามาร่วมเล่นเกมกันบนเวที หรือว่าบางคนได้ของรางวัลจากทางดาราศิลปินอะไรเงี้ย เราเห็นความสนุกของงานเราเห็น คนหัวเราะเราเห็นคนที่ enjoy ไปกับพวกเราด้วย มัน happy มากมันมีความสุขมากนี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าการที่เรามาให้เขาโดยที่เราไม่ได้หวังอะไรตอบแทน มันมีความสุขแล้วมันงดงามมากๆเลย
ก็อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่แบบว่ารอมาเจอเราแบบ ทั้งต่างจังหวัดทั้งอะไรเงี้ยบางคนคือตามไปถึงที่อะไรอย่างเงี้ยเลย
ครับก็จริงๆก็ขอบคุณมากๆเหมือนที่ผมบอกไปเนาะบางคนนั่งเครื่องมาก็มีไหนจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็บางคนเหมารถมาบางคนขับรถมาเองหรือคนในจังหวัดนั้นอะไรเงี้ยครับเขา ลำบากแค่ไหนเขาก็ไปดูเราอะไรเงี้ยผมอยากขอบคุณทุกคนมากๆที่ขอบคุณแทนศิลปินคนอื่นๆด้วยนะครับที่แบบว่า โอ้โหยอมเสียสละเวลา1วันอย่างเงี้ยเพื่อ มาแบบสนุกด้วยกันอะไรเงี้ยก็หวังว่าทุกคนจะไปเจอกันแบบนี้บ่อยๆเพราะว่าทางช่องวัน31นะครับก็จัดงานแบบเนี้ยบ่อยๆมากก็ไปตามต่างจังหวัดจะต้องบอกว่าครบทุกภาคเลยก็เนี่ยอย่างวันที่31นี้ผมจะไปที่จังหวัดนครปฐม
ก็ไปเจอกันได้อีก
ก็เดี๋ยวไปเจอได้อีกมีพี่โตโน่ด้วยแล้วก็ยังมีแบบนักร้องลูกทุ่ง ดาราศิลปินเยอะแยะมากมายผมไม่ใช่แค่ไปร้องเพลงอ่ะผมว่ามันคือวันหนึ่งที่มันจะสนุกในทุกรูปแบบเล่นเกมแล้วก็พูดคุยกันใกล้ชิดกันผมว่าวันในทุกๆวันที่เราจัดงานแบบนี้จะมีความสุขมากๆก็เดี๋ยวไว้ไปเจอกันครับ